สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับผมนาย Piyamanas Voravitrattanakul เมื่อเราพูดถึงรายวิชาวิทยาการคำนวณหรือ Computer Science ก็ไม่จำเป็นทุกครั้งที่เราจะต้องใช้คอมพิวเตอร์ หรือที่เราเรียกว่าการจัดการเรียนการสอนแบบ unplug คุณครูสามารถมาสืบค้นแนวทางในการจัดการเรียนการสอนได้ผ่านทางเว็บไซต์ csunplug.org ในวันนี้เราจะมาพูดคุยกันในหัวข้อ Binary Numbers หรือระบบเลขฐานสองกันนะครับ เอาละครับ เมื่อคุณครูจะสอนในรายวิชา Computer Science หรือวิทยาการคำนวณ ในหัวข้อ Binary Numbers หรือระบบเลขฐานสอง ในหัวข้อนี้อาจจะไปเชื่อมโยงกับในกลุ่มสาระรายวิชาคณิตศาสตร์นะครับ คุณครูอาจจะใช้แนวทางหรือวิธีการเรียนการสอนแบบ unplug หรือไม่ต้องใช้คอมพิวเตอร์ไม่ต้องใช้ไฟฟ้าก็ได้นะครับ โดยมาสืบค้นจากเว็บไซต์ csunplug.org นะครับ ใน Topic Binary Numbers ในหัวข้อ Binary Number นะครับ ในนี้ก็จะมีแนวทางในการจัดการเรียนการสอนนะครับ เช่นให้นักเรียนที่มาเป็นตัวแทน ยืนถือแผ่นป้ายนะครับ ที่กำหนดจำนวนค่าของแต่ละหลักนะครับ ซึ่งตัวสื่อตัวนี้นะครับ คุณครูสามารถดาวน์โหลดเป็นไฟล์ PDF ได้นะครับ แล้วก็นำไปปริ้นนะครับทำเป็นกระดาษแข็ง เพื่อที่จะเอามาใช้ในการจัดการเรียนการสอนได้นะครับ เดี๋ยวเราลองไปดูตัวอย่างกิจกรรมการจัดการเรียนการสอนแบบ unplug กันนะครับ จากเว็บไซต์ YouTube นะครับ ช่องของ US Computer Science Education
So we've got 4. All right. So we need to get to 5. How do we do that? Yes. Flip the 1 bit. Flip the 1 bit, yes. Okay. So from there to get to 6, how do we do that? Yes.
Flip the 1 bit and the 2 bit.
Flip the 1 bit and the 2 bit. Okay.
ในกิจกรรมก็จะให้
Can I 16?
Yes.
นักเรียนทั้งห้องเรียนมีส่วนร่วมนะครับ
13.
13.
Do I need the 16 bit?
ช่วยกันตอบนะครับ ว่า จะให้หลักไหนเปิดหลักไหนปิดนะครับ
Do I need this one?
ในทำนองนี้
Do I need this one?
Yes. It says yes, it says no.
เช่นในตัวอย่าง ตอนนี้นะครับวิทยากรก็
I have to go with the audience. You're just up here to do a job, tool. All right.
กำลังถามว่าถ้าเราต้องการเลข
Flip it.
13 จะต้อง
Do you need this one? Do you need this one?
เปิดเลขอะไรบ้างนะครับ เปิดหลักใดบ้าง
Cool. Okay.
Very good.
Let's do this as fast as we can. Let's have 0, please.
ตอนนี้ตั้งค่าเป็นเลข 0 ทั้งหมดนะครับ
Okay, 1, 2, 3, 4,
อันนี้ก็พยายามไล่ไปนะครับตั้งแต่เลข
4,
1 จนถึงเลข 15 นะครับ
4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 12,
Hurry.
13, 14.
ประมาณนี้นะครับในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนแบบ unplug ในเรื่องของระบบเลขฐาน2หรือ Binary number นะครับหรือถ้าเกิดว่าเป็นการจัดมุมกิจกรรมนะครับเป็นมุมทำกิจกรรมที่ให้นักเรียนได้ทำด้วยตนเองนะครับอาจจะใช้วิธีการตัดกระดาษนะครับแล้วก็ให้นักเรียนวาดรูปหรือว่าสร้างสื่อได้เองเลยนะครับใส่จุดลงไปนะครับ1จุด2จุด4จุด8จุดแล้วก็16จุดนะครับแบบนี้แล้วก็มีครูพี่เลี้ยงนะครับคอยให้คำแนะนำนะครับคอยสอนวิธีการเล่นเปิดพลิกแผ่นป้ายอะไรในทำนองนี้นะครับ อันนี้เป็นหน้าของเว็บไซต์นะครับที่จะให้ดาวน์โหลดไฟล์เป็น PDF นะครับสามารถนำเอาไปปริ้นได้นะครับหรือในการจัดกิจกรรมนะครับถ้าในห้องเรียนในชั้นเรียนมี เครื่องฉายนะครับมีเครื่องฉายโปรเจคเตอร์มีคอมพิวเตอร์อยู่นะครับเราก็สามารถใช้ PowerPoint ในลักษณะที่เป็น Interactive PowerPoint ก็ได้นะครับเดี๋ยวผมจะนำไฟล์นี้นะครับแนบลิงก์ไว้ให้ในช่อง description ด้านล่างนะครับ ในหน้านี้นะครับก็จะเป็นหน้าแรกนะครับของ Interactive PowerPoint นะครับแล้วก็มี โจ๊กเกี่ยวกับ Binary นะครับ Binary number นะครับ แล้วก็จะเป็นการอธิบายนักเรียนนะครับเรื่องของความหมายของคำศัพท์นะครับว่าบิตมาจากคำว่า binary digit นะครับแล้วก็ เป็นสัญลักษณ์นะครับหลอดไฟแสดงสถานะเปิดหรือปิดนะครับในตำแหน่งใดตำแหน่งหนึ่ง แล้วก็ในเรื่องของข้อมูลนะครับที่เราเคยได้ยินกันว่า8บิตเท่ากับ1ไบต์นะครับนั่นก็คือเป็นชุดของบิตนะครับจำนวน8บิตที่รวมกันนะครับเรียกว่าเป็น binary term รวมกัน8บิตนะครับเรียกว่าเป็น1ไบต์นะครับก็สามารถมีการแสดงสถานะในตำแหน่งต่างๆได้นะครับเป็นแบบเปิดหรือแบบปิดนะครับ อันนี้นะครับก็จะเป็นประยุกต์มาจากแผ่นป้ายนะครับที่ให้นักเรียนมาช่วยถือนะครับ เราอาจจะใช้วิธีการเปิดคลิกนะครับ พลิกแผ่นป้ายนะครับเปิดปิดแบบนี้ก็ได้ แล้วก็ไปขั้นสู่การทบทวนกิจกรรมนะครับเป็นแบบฝึกทบทวนนะครับ เช่นข้อ1นะครับ1011ก็อาจจะให้นักเรียนมาติ๊กตรงนี้นะครับ1011แล้วก็ให้ตอบว่ามีค่าเท่าไหร่แล้วก็มากดเฉลยตรงนี้ก็ได้นะครับ1001นะครับก็มาคลิกเปิดเฉลยด้านหลัง ประมาณนี้นะครับสำหรับการมาแนะนำโปรแกรม Interactive PowerPoint นะครับ คุณครูสามารถดาวน์โหลดไฟล์นี้นะครับไปแก้ไขเป็นของคุณครูเองได้เลยนะครับไว้พบกันใหม่ตอนหน้าสำหรับตอนนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ